EP ที่ สามสิบสอง น้ารวมจะมาเล่าถึงประสบการณ์รอดตายจากอุบัติเหตุ ด้วยผ้ายันต์ขาวแดงและกริ่งอู่ทอง ที่หลวงพ่อละม่อมได้มอบไว้ให้ติดตัว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
น้ารวมครับแล้วประสบการณ์ส่วนตัวของน้ารวมเนี่ยมีอะไรบ้าง
โอ้หลังจากผมบวชเดชศึกจากไปแล้วก็หลวงพ่อให้พยานเป็นหนึ่งผืน
ครับ ผ้ายันต์ขาวแดงนี่แหละ
ขาวแดงนี่แหละ
ครับ
ให้เป็นหนึ่งผืน
ครับ
แล้วก็กิ่งหูทององค์หนึ่งพกไปใส่กระเป๋าห่อมาก่อนนี่ผมไม่ชอบแขวน
ครับ ครับ ครับ
พกอย่างเดียวใส่กระเป๋าห่อไว้
พกอย่างเดียวอ่าอ่าครับ
คราวนี้ไปเข้ากรุงเทพ
ครับ
มาปีหนึ่งแปด
ครับ
วันที่สิบหกพฤศจิกายน
โอ้โหจำแม่นเลย
พศสองพันห้าร้อยสิบแปด
แสดงว่าเหตุการณ์ใหญ่
รถตกเหว
อุ้ยตกที่ไหนครับ
ซับบอน
ซับบอลนี่คือ
สระบุรี
สระบุรี
แถวๆโรงปูนพีทีไออ่ะ
อ๋อครับครับนั่นรวมขับเองเหรอครับหรือหรือ
เคยผ่าน เป็นลูกน้องเขา
เป็นลูกน้อง
รถตกเหว
แต่เราเป็นคนขับใช่ไหมเป็นลูกน้องเขาอ๋อนั่งนั่งไปในรถ
เป็นลูกน้องเขา ตอนนี้เป็นเด็กอายุ นักนักไปรถซึกเพิ่งจะซึกไป
รถอะไร
รถบรรทุก
รถบรรทุกนั่งหน้าไป
นั่งหน้า
สองคนมีคนขับคนหนึ่งเล่าคนหนึ่งสามคนนั่งเรียงกันไป
สามคน เรียนกันไปรถกระบะรถกระบะหัวยาวๆสมัยก่อนนะเคยเห็นไหม
เหตุการณ์เป็นยังไง ครับครับ มืดตอนมืดหรือตอนกลางวัน
นี่รถ กลางคืนฝนมันตก
กลางคืนฝนตกด้วย
แล้วเบรกแตก
นั่นรวมทำอะไรอยู่ตอนนั้นหลับ
ไม่หลับนั่งโทษนะ
อ่า
นั่งยันอย่างเงี้ย
นั่งยันอย่างนี้
รถมันจะมีหูช้างไงรถหูยาวอ่ะ
อ่าครับ
สมัยก่อนเคยเห็นไหมล่ะ
ครับ
ผมก็นั่งยันแล้วลูกพี่บอกเอ้ยระวังระวังรถเบรกแตกเบรกแตก
เอาตายแล้ว
ตายเลยทำงานรถหมุนไม่รู้ขางเลย
บนเขาด้วย
บนเขาต้องเคยผ่านปักสลับบุรีไหมล่ะเคยปักช่องเคยไปมาปักช่องไหม
เคยผ่านเคยผ่านเคยเคยเคย
พระองค์ใหญ่เคยเห็นไหม
อ่าครับครับ
นั่นแหละตรงนั้นแหละ
แล้วลงไหมลงเขาไหม
กลิ้งลงไปข้างล่างเลย
แตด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 ลงไปเลย
รถข้ามหัวไปเลย
พลิกคว่ำไหมพลิกไหม
ผมไปค้างตอไม้ รถข้ามไป
อ๋อแต่คือคือไม่ทันลงเหวไปคา
ลงเหวข้างล่างเลย
ลงไปแล้วแต่ไม่สุดไปคาที่ตอไม้
สุดเหวเลยลงน้ำเลย
สุดแล้ว
สุดแล้วรถหงาย
ลงสุดเลย
รถหงายท้องเลย
นั่นรวมเป็นไงมั่งอ่ะ
รอดผมไปค้างต้นไม้
โอ้โห
จึงมามีคนทำทางไว้ตามต้นไม้
เดี๋ยวค้างต้นไม้หมายถึงว่านัดรวมเนี่ยกระเด็นออกมาจากรถเหรอ
เล่นมาจากรถ
อ๋อ
แล้วรถรถ ข้ามหัวไป
โอ้แรงนะเนี่ยปึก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 กระเด็นออกจากรถ
แรงดิ ก็มันลึกประมาณสิบกว่าเมตรอะ ตรงนั้นอะสมัยนั้นอะ
แล้วแล้วแล้วคนอื่นเนี่ยอีกสองคนนะ
อีกสองคนหูขาด
โอ้โห
อีกคนหูขาดอีกคนนึงหนี
ครับ หนีทำไมอ่ะ
มันกลัว
ไอคนขับละสิ
คนขับตาย
คนขับตายโห
ผมจำแม่นที่สิบหกพฤศจิกาปีหนึ่งแปด
เป็นอะไรบ้าง
ไม่มีแผล
สักนิดนึง
ไม่มี
มีอะไรในตัว
มีพยานหนึ่งผืนกิ่งหนึ่งองค์นั้นแหละ
ครับ
พกมาตลอดสิบกว่าปี
ครับ ผ้ายันต์กิ่งอู่ทองที่พกติดตัวมา
ไม่ไม่รู้ไม่รู้รุ่นไหนไม่รู้กิ่งอู่ทองอะ
อ่าอ่าครับพกติดตัวไว้
แต่รู้ว่ากิ่งอู่ทองแหละ
ครับ แล้วตอนนี้ยังอยู่ไหม
กิ่งอยู่
กิ่งอยู่
อยู่
กิ่งองค์ประสบการณ์ยังอยู่
อยู่
อยู่ไหน ไม่ไม่ไม่ได้ติดตัวมาไม่ได้ติดตัวมา
ไม่ได้ติดตัวมา ไม่ได้ติดตัว
ไม่ได้ติดตัวมา
หรือองค์เดียวแท้ๆเลย
เหลือองค์เดียวแท้เลยองค์ประสบการณ์
ประสบการณ์
องค์องค์ลงเหว
ลงเหว
<laughs> แต่ไม่เป็นไร
ลงเหวรถฟาดไม่เป็นไร
ไม่มีรอยเลยสักนิดเดียว
ไม่มีรอยครั้งที่สอง
อันนี้ครั้งแรกผ่านไป
ครั้งแรกผ่านไป
ตอนหลังจากศึกเป็นเณร
ครั้งที่สองเรามาเคยขับแล้ว
ครับ
ก็เป็นคนขับแล้ว
อ่าครับระยะเวลาผ่านมาหลายปีอยู่เหมือนกัน
หนึ่งผมมาขับปีสองหนึ่ง
ครับ
หลังจากมาบวชพระแล้วสึกกลับไป
อ่าครับครับอ่าเป็นหนุ่มแล้วคราวนี้เป็นหนุ่มเป็นหนุ่มแล้วเป็นหนุ่มท้องแท้แล้ว
เป็นหนุ่มแล้วเป็นหนุ่มกันแข้งแล้ว ไปคว่ำแถว ไม่ไม่ใช่มันรถไปตกสะพาน
ครับแถวไหนครับ
สมัยก่อนเส้นบางบัวทองไอ้เส้น ลาดลาด ลาดหลุมแก้วกับ
อ่าอ่าอ่าครับครับแถวปทุมแถวปทุมใช่ไหมแถวปทุมแถวอะไรนู้น
อะไรไป ที่ไปนครปฐมอ่ะ
อ่าครับแถวนครปฐม
มันก็จะเลนเดียวไง
ครับ
มันเป็นสะพานไม้
ครับ
ทีนี้ว่า ไอเราไม่รู้รถทรายมันตกไปเขา
อันนี้ตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนเนี่ย
ตอนเช้าเลยประมาณสักสิบโมง
ตอนเช้า รถอะไร
สิบล้อ
อ๋อนั่นรวมขับสิบล้ออยู่ตอนนั้นอ่าครับไปคนเดียวไปคนเดียวเปล่า
ขับสิบล้อ ไม่ได้ ไม่ได้ขับมีลูกน้องไปให้ลูกน้องขับ
อ๋อลูกน้องขับเราก็นั่งอยู่ข้างหน้าคนขับนั่นแหละ
เราง่วง ไม่ทางแล้วขึ้นหลังคา
<laughs> อยู่บนหลังคา
บนหลังคาที่เก็บผ้าใบเนี่ย
อ๋อครับครับ
รถหัวยาวเนี่ย
อ่าครับอยู่บนหลังคา
ทีนี้พอขึ้นสะพานไปเนี่ย
ครับ
ทีนี้รถดินสายนครปฐมมันมามันรถมันเสียตกเหวตกสะพาน
ครับ
มันก็เทดินแล้วรถมันเสีย
ครับ
เทดินไว้กลางสะพาน
อ่า
ไปกองหนึ่ง
อ่า
ทีนี้เราก็ขึ้นต่างคนต่างขึ้นสะพานมา
เราไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เห็นอยู่กลางสะพานสมัยก่อนมันสูงเนี่ย
อ่า
เส้นนั้นสมัยก่อนสะพานมันสูงต้องเล่นเดียวรถวิ่งสวนทางกันนะ
ครับ
พอขึ้นไปก็เบ็ดล้อหลังก็จะเป็นกองทรายเนี่ย
เหินดิ
เหิน
น้ารวมอยู่ไหนน้ารวมอยู่ไหน
บนหลังคา
หมดเลย <laughs> บินเลย
ตึ๊บตึ๊บ
ตุ๊บเหมือนว่ากระเด็นลงมา
ร่วงลงน้ำ
ล่วงลงอ๋อลงน้ำเหรอ
ลงน้ำเป็นคลอง สะพานข้ามคลอง
โอ้โห
นั่นคือครั้งที่สอง
แล้วเป็นยังไงบ้าง
ไม่มีอะไร น้องชาย
น้ำน้ำน้ำสูงไหม
ก็คลองละแหงคลองอะไรไม่แน่ใจครับน้ำ
อ่าอ่าอ่าแต่ตุ้มลงไปไม่เป็นไร
แค่ชายคลองไม่มันถึงก็ลงน้ำตูมหรอกแค่ชายคลอง
อ๋อแค่ชายคอโหมันก็ต้องแขนหักกันบ้างละ
อ่า โอ้แต่สะพานมันสูงอ่ะ
มันก็ต้องแขนหักแขนขาหักกันบ้างละ
ก็มีน้องชายน้องชายคนเมื่อกี้เนี่ยโทษนะ
ครับ ครับ
ตรงเนี้ยเปิดไปเนี่ย
เปิดเลยอันนี้อันนี้คือคนคนที่นั่ง
นั่งคล่อมเกียร์ นั่งนั่งครับไว้
ข้าง
แต่คนขับไม่เป็นไรลูกน้องน้องชายผมไม่เป็นไรผมอยู่บนหลังคาผมไม่เป็นไร
ๆไม่เป็นไร
อ่าครั้งที่
อุตส่าห์เหินลงไปจาก สะพาน
เออครั้งที่สอง
ในตัวมีอะไร
ก็ชุดนี้ชุดเดียวนี่แหละ
ชุดเดียวอีกแล้ว
ชุดเดียว
ผ้ายันกับกิ่งอู่ทอง
นะครั้งที่สอง
ครั้งที่สองแล้วสองแล้วนะสองแล้วนะ
ครั้งที่สามพนัสนิคม
ที่สามอีกอ่าที่สามเป็นยังไงครับ
พนัสนิคมปากทางแยกวัดเนินธรรมะ
ขับรถสิบล้ออีกเหมือนเดิม
อันนี้เป็นหกล้อ
เป็นหกล้อแล้วคราวนี้
อ่าไม่ใช่สิบล้อเป็นหกล้อ
ครับ
ครั้งนี้พอขับไปก็มี รถไอ้ขายหอยแมลงภู่วิ่งสวนทางมา แล้วก็มีรถจาก
ขายหอยแมลงภู่
แอบ
หอยไหมครับหอยอะไรเงี้ยนะอ่าขับมาแล้วยังไง
นั่นแหละ แต่ก็คือไปนั่งรถรถวิ่งสวนทางกันไง
ขับสวนมา
แล้วมันมีรถมอเตอร์ไซค์ออกมาจากปากทางวัดวัดเนินตะมากอะ
ครับ ครับ
แล้วมาจอดกลางเครื่องมาดับ
วัดเนินตามากหลวงพ่อหมุนวัดเนินตามากอ๋ออ๋ออ๋อครับครับ
เพราะมือวัดเนินตะมาก รถมาดับกลางถนน
เอ้า
มอเตอร์ไซค์มาเครื่องมาดับ
มาดับพอดีกลางถนนอีก
กลางถนนเรามาถึงพอดี
พอดีอีกโป๊ะเชะ
หักหลบโบ๊ะเชะหักหลบ
หักหลบ
พลิกตึ้งลงน้ำอีก
น้ารวมอยู่ตรงไหน
ขับเอง
น้ารวมขับเองไปกับใคร
ไปกับลูกน้องสองคน
สองคน นะรวมหักลบ
หักหลบ
หักลบไอ้มอเตอร์ไซค์คันนั้น
ใช่
ลงน้ำอีกเอ๊ะเกี่ยวอะไรกับน้ำจังเลย
ลงน้ำอีก ข้างทาง <laughs> เนี่ยครั้งที่สาม
ลงน้ำลงน้ำแล้วเป็นอะไรไหม
ไม่เป็น
ไม่เป็นอะไรเลย
ไม่เป็น
ฟกช้ำดำเขียว
ไม่มี
ในตัวมีอะไร
ก็ชุดเดียว
ชุดเดิมอีกแล้ว
ชุดเดิมก็พกอยู่อย่างเดียว
อ๋อครับไม่เป็นอะไรเลย
ไม่เป็นไร
แล้วรถทำไงอ่ะก็ต้องมาให้เขามา
รถก็พังก็มายก
ก็ต้องมายกที่หลัง
มายกมาถ่ายของ
ครับครั้งที่สามแล้วมีครั้งที่สี่ไหมเนี่ย
ครับ ครั้งที่สี่มี
มีอีกอ่าต่อไปครับครั้งที่สี่
เส้นมิตรภาพบวกเหล็ก
ครับ
ถนนจะเป็นเส้นเดียวเหมือนเดิมแหละ
อันนี้เหตุการณ์ต่อกันปีปีปีหนึ่งเลยเหรอ
คนละปีเลย
คนละปี ไม่ปีเว้นปีด้วยคนละปีเลย
จนบริษัทไม่ไว้ใจแม่ขับอะ
อ๋อครับ
ความบ่อย
ครับครับ อ่ะครั้งที่สี่เป็นยังไง
ครั้งที่สี่ก็ลงจากมอบวกเหล็กมาเลยไอ้ ทางดงอะ
ครับ
ลงมาแล้วนี้
ลงเขาใช่ไหม
ลงเขา
อ่ะปื๊ดมาแล้วไงนะรวมขับ
ขับเอง
ขับเองมีลูกน้องไปด้วยไหม
มีมีน้องคนเดียว
มี มีคนเดียวนะรวมขับ
นะ ขับลงมาก็นี้ ก่อนจะถึงก่อนจะถึงสะพานหมวกเหล็กฝนมันตกตัดหน้า
อ่ะฝนตก
เออ
ถนนลื่นอ่ะสิ
ลงเลื่อนแล้วก็แตะเบรกหน่อย
อ่ะแตะนิดนึง
แต่เลยก็บนไม่ดูขางเลยกันนี้
มันลื่น
ลื่น
หมายถึงว่าเราขับลงมาอย่างเงี้ย
นะ
มันก็หมุนสิครับ
หมุนแตะเบรกหมุน
พอพอพอเราแตะเบรกมันก็จะหมุน
หมุน
หมุนทางลงเขาด้วย
ลงเขาปุ๊บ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 
มีเหวไหม
ตรงนั้นมันมีแต่สะพานหมวกเหล็กเป็นน้ำอะน้ำตกอะ
อ๋อครับครับ
ตรงสะพาน
ครับ
เลยสะพานมารถมันนิ่งตั้งตรงเดียวไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรมันหมุนมันหมุนเฉยๆหมุนเฉยๆ
นั้นหมุน นั้นหมุนเฉยๆ แต่ไม่เป็นไร
แต่ในในใจเราก็นึกแล้วเอาละเว้ย
เอาละเว้ยกูอีกแล้ว
เอาละเว้ยครั้งที่สี่จะเกิดขึ้นเลย <laughs> แตะหลวงพ่อม่อมนิดนึง
ครั้งที่สี่กูอีกแล้วโดนจริงๆอืมนั่นแหละครั้งที่สี่
แต่ก็หมุนเฉยๆไม่ได้ลงไม่ได้ลง
หมุนเฉยๆไม่ได้ลง
ครับ
นี่ครั้งที่ห้าที่หน้าตาย
ครับอีกปีหนึ่งเหรอ
อีกปีหนึ่ง
ถัดมาอีกปีหนึ่ง
<coughs> ป
ครับ
ี ครั้งสุดท้ายปีสองพันห้าร้อย ยี่สิบ แปด ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเนี่ย
อันนี้คือครั้งสุดท้ายแล้วนะครั้ง
ครั้งสุดยังยังมีอีกไม่ไหวยังมีไม่ไหวยังมีอีก
เอายังอีกอ่ะครั้งที่ห้าอ่ะครั้งที่ห้า
ครั้งที่ห้าก็รถตู้
อันนี้เปลี่ยนเป็นขับรถตู้
รถตู้ให้เอกขับรถธุรการ
ครับผม
วิ่งมาร้อยสี่สิบแดดเปรี้ยง
ครับกลางวันเปรี้ยงๆเลย
กลางวันเปรี้ยงๆตอนเที่ยงเลย
ครับ
ข้ามหน้าบ้านนั่นแหละ
ครับ
ปากทางหน้าบ้านเนี่ย
เป็นยังไง
ตีลังกาห้าตลบ
มีคู่กรณีไหม
มีรถสายอู่ทองแต่ไม่อ่างทองแต่ไม่ชนรถบัส
หมายความว่าไงเขาตัดหน้าหรือยังไงครับ
เขาวิ่งตามหลังเรามา
วิ่ง เอาวิ่งตามหลังแล้วแล้วแล้วไง
เรามาถึงเราเบรกแตะเบรก
เราแตะเบรกแตะทำไม
ก็จะรับพี่สาวใจดีจะรับพี่สาวพี่สาวยืนรอรถ
แตะจะรับพี่สาว
เอ อ
อ๋อไอ้ข้างหลังว่าตามตูดมา
ตามตัวบามก็เบรกฟันขโมงมาเลย
แล้วแล้วเราเป็นอะไรไหม
ตึบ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 
หมายความว่าชนตูดเราใช่ไหม
ไม่ชน
ไม่ชนแล้วไงมันชนยังไงอ่ะ
มันไม่ชนเราเลยเราแบกแต่แต่เลย
ไม่เข้าใจอาการชนคือชนยังไงเวลาชน
รถไม่ได้ชนเรารถเรามาตีลังกาบี้
รถเราตีลังกา
เออ
อ๋อหมายความว่าเราแตะเบรก
แตะเบรก
พอแตะเสร็จมันก็เกินหมุน
หมุนฟั่ม
หมุนพลิกคว่ำ
ฟั่มห้าตลบ
โอ้โห
สี่ห้าตลบ หลังคาบี้นั่งติดหัว
มันไม่มีฝนตกไม่ใช่เหรอ
ไม่มีแดดเปรี้ยงๆเที่ยงเที่ยง
แล้วมันมันพลิกไปได้ยังไงอ่ะ
ก็แตะเบรกมาเร็ว
อ๋อฉันจะเหยียบเร็วอ๋อร้อยห้าหกร้อยห้า
มาตั้งร้อยห้าร้อยหก โตโยต้าไฮเอซอะ
โอ้
เครื่องเบนซินรุ่นแรกๆอะ
นะ นั่นรวมกับสิ่งพอสมควรแหละ
โอ้โหกำลังเห่า
กำลังห้าวเลยเหยียบร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบอะ
ครับ แตะเบรกนิดนึง
แตะเบรกจะรับพี่สาวพี่สาวจะมาซื้อของ
แต่รับพี่สาว
พี่สาวใส่คนเมื่อกี้เนี่ย
อ่า พี่สาวอยู่ข้างทางใกล้ๆจะถึง
เออจะไปตลาด
จะไปตลาดเหยียบร้อยห้าสิบเลยแตะเบรก
นั่นแหละเดี๋ยวพี่สาวแตะเบรก
พอแตะเท่านั้นเราพลิกเลย
พลิกพลิกเลย
ห้าตลบ
ตอนนี้เจ็บ
หลังคายุบเลย
ยุบเพราะว่าไปนั่งขับรถไม่ได้หัวมันติดหลังคา
ครับแล้วตัวเป็นยังไงบ้าง
มีแผลนิดหน่อยเดียวถลอกหน่อยเดียว
ช้ำ
ช้ำนิดเดียวไม่เจ็บ
ช้ำนิดนึง
นิดเดียวมีแค่ถลอก
ขาเขอแต่บี้หมดเลยใช่ไหมบี้หมดเลย
ไม่เป็น บี้ อืม
ในตัวพกอะไร
ชุดเดิม
ชุดเดิม
นะ
<laughs> ผ้ายันกับกิ่งอูทอง
เอวทอง
โอเคครั้งที่ห้าผ่านไป
นะ นะ แล้วเมื่อ
รถตู้ของ
ของบริษัทของบริษัทแล้วเข้าไป
ของบริษัท เปลี่ยนบริษัทยังยังนะ
ดังเข้าไปบริษัท
ครับ
ออกจากบริษัทมาแถวไอ้ ตรงนั้นเขาจะเรียกไอ้วงเวียน
อันนี้อีกปีหนึ่งใช่ไหม
ปีเดียวกันแหละ
ปีเดียวกัน
วงเวียนยี่สิบสองนั่นแหละ
อ่าครับครับ
แถววงเวียนยี่สิบสองผมกับประกันอยู่ตรงนั้น
ครับครับ
ออกจากประกันมาถึงวงเวียนยี่สิบสองยังไม่ถึงวงเวียนยี่สิบสองเลย
ครับ
รถเมล์สายอะไรชนกลางลำเลย
แล้วน้ารวมหมายถึงว่าน้ารวมขี่ผ่านสี่แยกไฟแดงเหรอหรือยังไง
เมื่อก่อนมันเป็นวงไอ้วงเวียนไง
มันเป็นวงเวียน
เมื่อก่อนมันเป็นวงเวียนน้ำตก
อ่าครับครับ
วงเวียนยี่สิบสองอ่ะ
อ่าคือเราก็มาตรงๆเนี้ยไอ้ไอ้ท่านนั้นก็มาอย่างนี้
อ่าเขาเขาวงเวียน
เราก็อ้อมวงเวียนอยู่ มันก็มาตึ้งกันพอดี
ดึงพอดีเราจะออกไอ้มันมีโรงหนังเนี่ยเราจะออก เขาเรียกว่าออก
น้ารวมคนขับ
คนขับ
อันนี้รถอะไร
รถตู้คันเดิมที่ไปประกันนั่นแหละ
รถ ไอ้รถตู้คันเดิม
เอาไปขึ้นประกัน
เขาไปซ่อมมาแล้ว
ยังไม่ได้ซ่อมอย่าไปแจ้งประกัน
เล่นรอบสองเลย
รอบสองตรงนั้นแหละ
โอ้โห แล้วไปกับใครครับ
ไปกับธุรการหัวหน้าธุรการ
โอ้แล้วชนนี่ชนกลางลำแล้ว
กลางเราไปง่ามมันกระติกเลยรถเรา
แงงี้เลย
จากแบนแป๊ะแต่กลายเป็นง่ามมันกระติกอย่างเงี้ย
ครับ คือแบนแล้ว
แบนแล้ว
แบนเสร็จปุ๊บโดนกลางอีกก็กลายเป็นอย่างนี้เลย
อะไรครับเออ
อ๋อ
นั่นแหละ
น้ารวมเป็นไรไหม
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
คนนั่งซ้ายก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
อ่า
<laughs> คราวนี้ไม่ต้องซ่อมมึงรถคันนั้นฮะ <laughs> น่าจะเปลี่ยน
ซ่อมต้องเปลี่ยนใหม่มั้ง
เอาซ่อม อันนี้ครั้งสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับครั้งสุดท้ายแล้ว
ครั้งสุดท้าย แล้วมายังยังไม่สุดท้ายก็ยังมีอยู่เรื่อยๆนะ
มีอยู่เรื่อยๆแต่ว่าก็ไม่แบบใหญ่
ไม่ใหญ่
อ่าไม่ใหญ่เล็กๆเล็กๆน้อยๆ
ไม่ไม่ใช่ไม่คว่ำ เล็กๆน้อยๆนะ
ครับแต่ตัวก็ยังไม่ห่างผ้ายันกับกิ่งอู่ทอง
ไม่ได้พกแต่ผืนแต่ผืนนั่นเละไปแล้ว
ยังพก เละไปแล้ว
มันมันเปื่อยหมด
อ๋อครับครับ
คือตั้งแต่สมัยมันขับติดล้อมันก็เสื่อมไปหลังคานะ
ครับครับ
แล้วไม่ได้เอาออกเนี่ย
ผืนนี้คือได้มาจากหลวงพ่อ
ใช่
ให้มา
ให้มาตอนศึก
ให้มาเลยโอ้ให้มาจนสึกเลย
ตอนศึกกันเอง
ท่านคงท่านคงจะรู้อะไรหรือเปล่า
ไม่ขอก็ไม่ให้
ไม่ขอก็ไม่ให้
เขาบอกมึงก็หยิบเอาสิเขาว่างั้น
อ๋อครับครับ
เราก็ไม่อยากได้หลวงพ่อไม่ให้เราก็ไม่อยากได้
อ่าครับ
พูดตรงๆไม่อยากได้เลยตอนนั้น
ครับ
สมัยอยู่ของเงินเยอะแยะไปหมด
ครับ
ไม่อยากได้
ครับ
ถ้าหลวงพ่อไม่ให้ผมจะไม่เอา
อ๋อครับครับ โอเค
ทำไม นิสัยจะเป็นอย่างนั้นครับ แม้กระทั่งปัจจุบันนี้นะ
ครับ
จะเป็นเกจิองค์ไหนก็ได้
ครับ
ถ้าไม่ให้ผมไม่เอา ให้เช่าผมก็ไม่เช่า
อืม ครับครับ
ถ้าให้ผมเอา
ฮะฮะ
ถ้าผมเช่ามาผมไปแจกเขา
ครับผม
ปีปีผมแจกไปร้อยเหรียญน่ะ
<laughs> โอเคครับวันนี้นะครับก็เรื่องเล่ามันๆสนุกสนุก
ครับ ครับ
ประสบการณ์แบบเสี่ยงตายห้ารอบโอ้โห
หกรอบห้าหกรอบครับ
หกรอบหกรอบใช่ไหมฮะโอ้โห
แล้วเมื่อไวๆไปส่วนตัวเลยเนี่ย
เอาอีกแล้ว
ไม่เมื่อปีที่แล้วเนี่ย
ครับเป็นยังไงครับ อันนี้คือเหตุการณ์ล่าสุดเป็นยังไงครับ
ล่าสุด ก็วิ่งวิ่งมาถึง รู้จักวิทยาลัยสงฆ์บางน้อยไหม
อ่าครับ
แต่แถวโรงเบียร์
ครับครับ
แต่ยังไม่ถึงโรงเบียร์
ครับ
เราไปมาจากรถนะ
ขับรถอะไรมา
รถส่วนตัว
รถส่วนตัว
ไปส่งของรถปิกอัพ
อ๋อ
นี่วิ่งวิ่งมาลูกหมาก
เหยียบร้อยห้าสิบหรือเปล่า
รถวิ่งกันห้าหกสิบ
อ๋อไปห้าสิบ
รถเปล่าไม่ใช่รถหนัก
อ๋อครับครับ
นี่วิ่งมาลูกหมากมันแตกมันหักไอ้ปีกนกมันหัก
ครับ ครับครับ
ปีกนกมันหักเราวิ่งขวามาไง
อ่า
รถมันก็หมุนลงซ้าย
มาคนเดียว
คนเดียวไปส่งของตอนห้าโมง
อ่าหมุนอีกแล้วหมุนหมุนอีกแล้วหมุนอีกแล้ว
ห้าโมงเย็น
ห้าโมงเย็นครับ
นี้พวกรถสิบลงสิบล้อทุกหินมาบุ้มบุ้มบุ้มตรงนั้นมาป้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 า
มันเห็นไง
มันเห็นเลยเราเราเราแซงเข้ามา
แล้วทำไงเราก็หมุนเนี่ย
แล้วก็หมุนมันก็หลบ หลบมันก็ตบหน้าเราหน่อยนึง
เราพลิกไหม ไม่พลิก
หัวทิ่มเฉย
หัวที่ แล้วก็หมุนกลับมา
หมุนกลับมาไม่ได้หมุนแล้วหัวปักลงไปร่องน้ำ
หัวปักทำไง
ก็จอดดิ่งแล้วไปไหนไม่ได้
ไปไหนไม่ได้แต่ตอนนี้เหลือแค่กิ่งอูทององค์เดียว
ไม่ได้พก
ไม่ได้พก
วันนั้นพกเหรียญอาร์มไป
อ๋อเหรียญอาร์ม พกเหรียญอาร์มเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนองค์
เปลี่ยน แต่พยัญชนะมันมีอยู่แล้วอยู่บนราคา
อ๋อคือคือในรถวันนั้นมีพยัน
มี
นะแล้วก็ เหรียญอาร์มตอนนั้นช่วงนั้นมีเหรียญอาร์มโอเคครับหมดหรือยังหมดหรือยังมีไหม
เหรียญอาร์มมี หมดแล้ว
หมดแล้วอันนี้คือล่าสุด
ล่าสุดแต่ก็ไม่เป็นไรแค่รถพัง
โอ้ครับครับ
เสียไปสามพันไปตกหน่อยนึง
ครับครับโอเค
ไปโดนป้ายแดงก็หน่อยดีแม็ก
ครับผม
นี่ก็เรียกสามพัน
ครับ
เราก็ไม่มีตังค์
ครับ
กลางคืน พอดีกู้ภัยมาถามกู้ภัยก็มีตังค์ไหมรถลาก
ครับ
บอกจ่ายให้หน่อยได้สามพันไปเอาที่บ้าน
อ๋อครับครับครับ
ก็จ้างมันลากจากวังน้อยเข้าบ้าน
โอเค วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณน้ารวมมากๆนะครับ
ครับครับ
มาเล่าประสบการณ์
ครับ
หกครั้งหกครั้งครับกับผ้ายันต์ขาวแดงกิ่งอู่ทองนะครับขอบคุณน้ารวมมากๆนะครับ
ครับ ครับครับครับขอบคุณครับนานๆได้เจอที
ครับผมยินดีครับน้ารวม
สุภาใจคงด้วยคาถาวัดกระจา เอหเมตตาจิตตังปิยังมะมา ขอพ่อละม่อมช่วยนำหนทาง ก้าวผ่านความทุกข์เป็นที่รักของทุกคนชนะจนรวยรวย หนทางมีมืดมน ไม่ใช่วันใหม่ ก้าวไปไม่หยุดยั้ง